สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับหนึ่งวันกับเอกกี้ เฮ้ยอันนี้ถ่ายเล่นเล่นเอง ไม่ต้องกดเข้ามาดูก็ได้ครับ ปิดคลิปไปเลย มาซื้อกับข้าวเฉยๆครับผม วันนี้ผมมากับเพื่อนนะครับ เพื่อนไม่จับกล้องให้เลยครับ เพื่อนแย่เนาะผมไปตัดผมใหม่มาครับ ใครหลาย ๆ คนที่ถามว่าผมทรงอะไร ลองทรงสูงครับบอกไป อันนี้ตอนเรียนเฉยๆนะครับ ผมจะตัดรองทรงสูง แต่ถ้าปิดเทอมอะไรอย่างนี้จะตัดแบบ undercut นะครับผม ใช่ไหมใครสนใจทรงนี้ครับ ทรงนี้ก็ได้ครับ ลองทรงสูงเหมือนกัน คนนี้ชื่ออะไรครับ เพื่อนชื่ออะไรนะ
ชื่อวัน
ชื่อวัน <laughs> กล้องจะได้ยินไหมครับผม ว่าผมได้ยินว่ะ แถวนี้เป็นแถวย่านคนมาซื้อกับข้าวกันนะครับ เป็นตลาดนะเหมือนตลาดเลย
เอ
แถวหน้าด่านแม่สาย ใครสนใจมาได้ แต่ไม่เจอผมหรอกครับ ผมไม่ได้อยู่แถวนี้ วันนี้ <laughs> ผมมาแบบเงาเงามาแอวครับ มาแอวแอวแปลว่าอะไร ใครรู้ลองคอมเมนต์มาดูครับ <laughs> อันนี้เหงาจริงนะเนี่ยออกไปข้างนอกอย่าลืมปิดหน้ากากนะครับผม กาดห้ามตก <laughs> กาดห้ามตก คุณผู้ชมครับผมมีเรื่องจะถามหน่อย คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรือดำน้ำครับ
20,000 ล้าน
<laughs> อันนี้ถามเฉยๆนะครับ ถามเฉยๆ อย่าไปฟ้อง อย่าไปฟ้องนะครับ เดี๋ยวผมโดนอุ้ม ส่วนคลิปฉลอง50,000นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะฉลองอะไรดี <laughs> ลองคอมเมนต์มาได้นะในคลิปนี้เดี๋ยวผมเผื่อผมจะไปแบบไปเลือกดูว่าอันไหนน่าสนใจนะ ผมก็จะเอามาทำนะ ผมก็อยากทำคลิป vlog บ้างนะ อันนี้เป็นถือเป็นคลิป vlog นะครับผม แต่ไม่หนึ่งวันนะ วันนี้ก็ประมาณช่วงเย็นๆแล้ว จะดึกแล้วนั่นแหละจะดึกแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วเนี่ย
45 47
6 โมงจะ1 ทุ่มแล้วครับผม ไว้มีเวลาเดี๋ยวไปถ่ายหน้าด่านให้ดูครับ หน้าด่านปิดเหมือนเดิมนะครับ ห้ามเปิดนะ คือตอนนี้ไปฝั่งนู้นก็ไม่ได้นะ ฝั่งพม่านะครับผม ปิดเลย ช่วงนี้ แย่หน่อย โอ้โห ตั้งงี้ไม่เห็นเลย ตั้งงี้แหละ เฮ้ย โรงเรียน ใครอยากเจอครับมาได้ หยอกหยอก <laughs> ใครอยากเจอมาได้ หยอกหยอกครับหยอก ผม ใกล้จะ อันนี้ก็เพิ่งมาสั่ง ไม่รู้จะได้ตอนไหน ก็สำหรับคลิปนี้ น่ารักไหมครับ คนนี้ให้ครับ คนนี้ให้ คนนี้ให้ กิ๊กผมครับคนนี้ <laughs> หยอกครับหยอกเพื่อนครับเพื่อน แม่หล่อขนาดนี้ถ้าเป็นเกย์ก็ แย่ เฮ้ย แม่ กุมขมับเลยครับ
แมวกูหาย เมื่อกี้บอกหายแล้ว
ฮะ
แมวกู
หายยัง
ยังหาย เมื่อกี้บอกหาย ไม่หายแล้ว
อ้วกอยู่เหรอ
หมวกมันเศร้า มันซึม
อ๋อ เดี๋ยวมันก็หายแหละ กินข้าวกำนึงก็หายแล้วกัน รออีกนิดนึงอะ ไปกินแมงสาบนี่ก็สุดยอดนะแมงสาบอะ <laughs> หิวจัด เจอกันครับผม กลับบ้านครับผม